ปิงปองเป็นคนประหยัดหรือเป็นคนขี้งก
ขี้เหนียว
ที่เราบอกว่าก้อนเนี้ยจะเป็นเงินที่เราจะไม่แตะมีพลาดบ้างไหมเพลี่ยงพล้ำต่อตัวเองอะ
ก็เอาออกมาเรื่อยๆ <laughs> คุณพี่ธนาคารออกแตกอีกแล้วเหรอคะคุณผู้ชมคุณพี่แตกอีกแล้วเหรอคะ SME ยังไม่ตีแตกขนาดนี้เลยนะคะ
การทำบ้านเนี่ยมันบาน
บานจากความเชื่อ <laughs> ห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ในห้องนอนร่วมกันไม่ได้ฮวงจุ้ยนี่คงดีสักพักโหนกระแสบอกว่าไอคนที่ฉันดูอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วไปแล้ว
ฮะ เออ เออ <laughs> อายุประมาณกี่ปีบ้านหลัง
ในโฉนดอ่ะรายชื่อคนที่อยู่มาก่อนอ่ะประมาณนู้นอ่ะเยอะนะฮะคุณท่านเยอะนะ
<laughs> ผ่านอะไรมาเยอะแยะเลย
เออปาเก้นี้มีอะไรอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
<laughs> เจอผีปะ
มีบางครั้งที่ฉันก็อะไรขาวๆ
เฮ้ยดีๆ
ข้าวเหนียวติดขนตา
<laughs> ออมสิน Money Gossip รายการพอดแคสต์ที่จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเราถึงเส้นทางการเงินของพวกเขาเพราะเราเชื่อครับว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมีเบื้องหลังเสมอแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับต้อนรับพี่ปิงปอง ธงชัยครับสวัสดีครับ
คุณวีสวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยยินดีกับเรื่องบ้านด้วยนะเป็นไงบ้าง happy ไหมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วบ้านหลังนี้
คือบ้านมันบานแล้วมันก็ไม่เสร็จหรอกคุณวีแต่ว่ามันก็คือว่าอยู่แบบเห็นรอยแตกเห็นจุดบ้างจุดบอดแต่ว่าเราก็
หรอ
feel ว่ามองข้ามได้แต่ในส่วนที่มันควรจะต้องทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
สุขภัณฑ์ที่ดี
ครับ
นอนแล้วแบบแอร์ไม่ร้อนจนเกินไปอะไรเงี้ยก็คือใช้ชีวิตได้
อ่าฮะ ถ้าพูดขนาดนี้จริงๆแล้วลูกค้าสนใจอยากสปอนเซอร์ที่อยู่อาศัยเป็นไง
เข้า มาเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรื่องบ้านเดี๋ยวเรามาขยายความกันแต่ตอนนี้ได้ยินว่าลงทุนกับบ้านไปเยอะใช่ไหมเงินเป็นยังไงสถานะทางการเงินของคุณตอนนี้คุณปิงปอง
เงินที่เก็บออมมาทั้งหมดในชีวิตที่ได้จากการทำงานออกไปแบบคึกคักข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยที่มันเคยเห็นอยู่ในบัญชีเพราะเราเป็นนางเก็บไง
อ่า อ่าฮะ อืม
วีฉันไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยเว้ย
แล้วฉันอยากรู้ว่าการใช้เงินของเธออ่ะมันเป็นมีลักษณะยังไงบ้าง
ไม่รู้นะว่าถูกหรือผิดแต่ว่าเราก็ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะคือมีเงินปุ๊บ
อืม อืม อืม
เราก็จะมีหลายบัญชีบัญชีหนึ่งอ่ะเป็นบัญชีที่เอาไว้ซื้อหมูซื้อปลาซื้อไก่จ่ายนู่นจ่ายนี่ก็จะเป็นบัญชีที่เอามาจากบัญชีใหญ่
อ่ะ บัญชีหมุนเวียน อืม
เล็กๆมาเข้าตรงนี้เหมือนหมุนเวียนใช่ป่ะแต่ก็จะมีเงินที่ฝากประจำเอาไว้ซึ่งเราจะเห็นก้อนเนี้ยมันไม่หนีไปไหนแล้วก็จะได้ดอกเบี้ย
อ่าฮะ อ่า อืม
เยอะๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอรู้จำนวนว่าเรามีประมาณเนี้ยเราบึกออกไปเพื่อซื้อบ้านมันจะเหลือไหมหรือมันจะหมดไหมก้อนนี้คือก้อนให้รู้สถานะของชีวิตอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าจะไม่แตะมันแต่พอแตะมันปุ๊บซื้อบ้านปุ๊บ
<laughs>
หายหมดเลย หายหมดเลย
ก่อนหน้านี้มีพลาดบ้างไหมหมายถึงว่าเพลี่ยงพล้ำต่อตัวเองอะที่เราบอกว่าก้อนเนี้ยจะเป็นเงินที่เราจะไม่แตะ
ก็เอาออกมาเรื่อยๆ <laughs> คือมันเอาออกมาเรื่อยๆไม่มีเพราะว่าไอ้ก้อนเนี้ย
เออ เออ
มันชอบไปไวอ่ะมันแบบไอ้ก้อนที่แบบว่าก้อนจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่านู่นค่านี่มันไม่ทันอ่ะมันก็ต้องไปหยิบจากก้อนใหญ่นี่แหละมา
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
บางทีก็แตกหลายรอบที่แบบเป็นแตกแบบก้อนฝากประจำอย่างเงี้ยแตกแล้วเหรอครับคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ <laughs>
คุณพี่ธนาคารเราแตกแล้วเหรอครับคุณผู้ชม SME ยังไม่ตีแตกขนาดนี้เลยนะคะ คุณพี่แตกเยอะเหรอคะ
<laughs> เออแล้วมันมีเหตุจำเป็น
มันมีเหตุจำเป็นหลายครั้งเราก็ต้อง
แล้วก็มีบ้าง
แต่ก็แค่อย่าให้มันมากจนเกินไป
อ่า
ใช่ แล้วก็ไปวางแผนในการแบบว่าทำประกันอะไรใดๆเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อเออเออดี
ฉันนะ
รอบคอบ
คือตอนนี้ฉันขี้กลัวมากเว้ยฉันก็เลยแบบไม่รู้ว่าภายภาคหน้าเราจะตลดตะแหลได้อีกนานแค่ไหน
<chuckles> อืม อ่าฮะอ่าฮะ
หรือเราจะคึกคักหรือเราจะ twerk ได้ขึ้นสุดลงสุดไหมอะไรเงี้ย
ครับผม
ฉันก็เลยต้องหาประกันเอาไว้เยอะๆเว้ยแบบตอนนี้มีแบบคนที่ดูแลประกันอะ
อ๋อโอเค อืม
รู้สึกว่าปิงปองถ้าเธอตายไปเธอเป็นอัครมหาเศรษฐีแล้ว
เออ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 ทำไมถึงเลือกทำประกันจริงๆอ่ะสมมตินะวันหนึ่งวีจะป่วยแต่วีไม่ได้ทำประกันวีก็มีเงินออมของวีไงมันก็กลายมาเป็นเงินที่จะใช้รักษาในอนาคตได้ไงถูกไหม
อย่างเงี้ย ไม่ได้สิเธอ
ยังไงอ่ะ
คือค่ารักษามันแน่นปะ แกว่าปะแต่ละอย่างอ่ะบางทีแบบก่อนทำประกันอ่ะนี่เข้าไปแค่หาหมอเรื่องง่ายๆอ่ะ
อืม อืม อืม
ซื้อยาซื้ออะไรมันก็มีหลักหลายพันแล้วนะ
ก็จริง
แล้วก็คิดว่าคนอย่างเราอ่ะยังไงก็ต้องเจ็บป่วยแน่นอน
ทุกคนจะป่วยได้หมด
ถึงจะไม่วางแผนเรื่องอื่นอ่ะวีแต่อย่างน้อยอ่ะก็จะทำประกันเอาไว้เว้ยแบบประกัน
อืม
เงินออม
เออ
แล้วก็ประกันบำเหน็จบำนาญที่แบบ
อ่า
ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่านะแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ถ้าเราอยู่ถึงแล้ววันนั้นเราไม่ได้มีแรงอ่ะเราเงือบงับแล้วอ่ะเราก็อาจจะพอจะมีบ้างตรงนั้น
เออเออเออ อืม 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 มีรายได้ตรงนั้น อืม
อะไรแบบนี้หรือว่าประกันเงินฝากไว้อย่างเงี้ยก็คือทำไว้เยอะเลย
อืม ทีนี้กลับมาที่เรื่องของบ้านนิดนึงบ้านเนี่ยหลายคนเขาก็มีไฟแนนซ์มีผ่อนมีอะไรมีซื้อสดไหมหรือยังไง
ใช้วิธีเดียวกันแบบชาวบ้านเลยอ่ะคือบางคนเขาก็รู้สึกว่าถ้าเงินในบัญชีอ่ะมี 10
คือ อืม อืม
เขาสามารถหลายๆคนนะที่ปรึกษาก่อนซื้อบ้านเขาบอกว่าถ้าสมมติเงินในบัญชีมี10
อืม อืม
เราซื้อบ้าน100ได้เลยเพราะว่า
อืมอืม
เราก็คือจะซื้อทรัพย์สมบัติให้กับตัวเองแล้วก็เราก็ผ่อนไปเหลือไปนั่นก็เป็นวิธีของใครหลายๆคนใช่ป่ะแต่สำหรับฉันนะฉันนะเขาคือกลัว
เออ ครับใช่ อืม
ฉันก็รู้สึกว่าถ้าเงินเรามี10
อืม
แล้วเราซื้อบ้าน100ไม่ไหวว่ะถ้าเรามี10เราซื้อบ้าน5อย่างเงี้ยยังพอสมเหตุสมผล
อืม อ่าฮะอ่า อ่า
ก็เลยพอมี 10แล้วก็เลยไปซื้อบ้าน 5
เออ ถึงแม้ว่าเธอศึกษาแล้วใช่ไหมว่าดอกเบี้ยเวลาเรากู้มาทำบ้านอ่ะดอกเบี้ยมันจะไม่แพงดอกเบี้ยมันจะถูก
ใช่
มันจะมีนู่นมีนี่มีนั่นที่คอยช่วยเราอยู่เธอก็ยังไม่เอาอยู่ดี
ใช่ ใช่ ฉันก็กลัวไงเพราะว่าฉันก็เป็นนางขี้ลืมอีกเพราะว่า
อ่าฮะ
แล้วแต่คน
อืม
หลายๆคนสมมติว่าคนหลายๆคนเนี่ยเขาเก่งเรื่องการแบบว่าทำสม่ำเสมอ
อ่า อ่าฮะ
เออ
เออ
ฉันไม่มีความสม่ำเสมอกินยาความดันบางทีฉันก็ลืม
<chuckles> เออ อ่าฮะ
บ่ายสองทำเพิ่งกินอย่างเงี้ยความกินควรจะกิน8
<chuckles>
โมงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกินยัง
กินยังวะ
<laughs> ยังนี้บ่ายโมงอ๋อโอเคอ่าได้โอเค
กินแล้วกินแล้วฉันกินแล้ว คือฉันไม่มีความสม่ำเสมอในตัวเองฉันก็รู้สึกว่าถ้าฉันเลอะเลือนหรือละเลยอะไรเงี้ยฉันคิดว่าบ้านฉันโดนยึดแน่
อ่า อืม อืม เดี๋ยวปัญหาจะตามมา
ปัญหาจะตามมาเพราะฉะนั้นน่ะฉันก็เลยรู้ตัวว่าลุยไปเลย
อืม
ลุยกับบ้านไปเลย
อืม
ให้หมดไปเลยทั้งที่ก็รู้ว่ามีคนที่เขาจะคอยสนับสนุนหรือ
อืม
support อย่างที่วีว่าไง
ใช่ ใช่ใช่แต่เราสบายใจแบบนี้
ก็เลยซื้อสดมันเลยจบ
เหมาะกับชีวิตของเราหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราแบบเนี้ย
ใช่
ซื้อสดมี10ซื้อ5ทีนี้
อืม
บ้านก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะ
จ้า
บ้านจัดสรร
yes
บ้านโครงการ
yeah
ตึกแถว
อืม
เลือกเป็น
บ้านทาวน์โฮม
ทาวน์โฮมมือ
สอง
อายุประมาณกี่ปีบ้านหลังนี้
หุยในโฉนดอ่ะ <laughs> คือในโฉนดด้วยตาเนื้ออะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยกับเจ้าของเก่าอ่ะแล้วก็เข้าใจว่าเราก็ไม่ได้ถามคนนะว่าแบบว่าเขาแบบมีเจ้าประวัติหรืออะไรมีใครตุยหรือในบ้านหลังนี้ไหมอาจจะมีคนล้มชักงงงกันนี้ก็ไม่ได้ถาม
<laughs> ยุคไหน เออ เออ ประวัติยังไง <laughs> โน้เลยแต่จริงทุกที่มันมีคนตายเสมอเห็นไหมอ่ะโอเค
คือ yes แล้วยิ่งกูขี้กลัวด้วยแต่ว่าพอเราตัดสินใจใช่ป่ะพอวันที่ไปทะเบียนเนี่ย
อืม อืม
เราก็เปิดพิกใช่ป่ะปึ้ง โอ้โห รายชื่อคนที่อยู่มาก่อนอ่ะประมาณนู้นอ่ะ
โดน เฮ้ยเดี๋ยวสูงเลย
ประมาณตึกใบหยกอ่ะ
เฮ้ยสูงกันเลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็มีมากมายที่เขาเปลี่ยนมือกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เยอะอะแต่ อืมอืมอืม
แต่เราก็รู้สึกอุ้ย เยอะนะฮะคุณท่านเยอะนะ
<laughs> ผ่านอะไรมาเยอะแยะเลย
บ้านนี้ผ่านอะไรมาเยอะนะฮะปาเก้นี้มีอะไรอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปวกอะเธอ
แต่ไม่มีอะไรอย่างนั้นก็โอเค
อ่าโอเคโอเค
ฉันก็รู้สึกว่า ก็ยอมรับเพราะว่าตัดสินใจไปแล้วว่าจะเอาวันนี้แม่ enjoy พี่สาว
อ่า
enjoy ฉัน enjoy ก็จบ
อ่าฮะทีนี้เนี่ยเธอก็เลยเลือกเป็นบ้านมือสอง
ค่ะ
ด้วยราคาเหรอหรือว่าด้วยอะไร
คือมูเลยล่ะ
หรอ
<laughs> คือมูไปเลยอ่ะ
หรอ
คนหนึ่งเขาขอผัวก่อนเลยฉันมูในถ้ำนาคาเลยจะขึ้นไปท่านคะ
เออเออ เออ
หนูขอบ้านเอา feel ว่าไม่ไกลนะเอา feel แบบในบ้านเก่าๆเอาคอนโดเก่านี่แหละคอนโดบ้านแน่นเนี่ย
เออ เออ
ให้มันใกล้ๆแล้วขอให้ราคาเนี่ยดีนะ
เออ อ
ฉันืก็ขอแค่นี้
ม อืม
แล้วทำเลก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเป็นทำเลที่เมื่อก่อนน่ะอยู่คอนโด
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยู่ข้างด้านใน
อืม
แล้วทาวน์โฮมอันเนี้ยอยู่ด้านนอกเลย
อ๋อละแวกเดียวกัน ถัดออกมาอยู่ต้นซอยมากขึ้นโอ้ยอดเยี่ยมอ่ะ
ใช่ คือเดินเลย ซึ่งฉันก็ไม่เคยมองตรงนี้เพราะมันใกล้เกินฉันก็ไปมองรอบนอกฉันก็ไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนี้และราคาดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ้าวบ้านเลือกคนเชื่อไหม เชื่อไหมบ้านเลือกคนเธอได้เข้าไปอยู่ยัง
ฉันได้ไปอยู่แล้ว
เจอผีปะ
ฉันไม่เคยเจอแต่ว่ามีบางครั้งที่ฉันก็อะไรขาวๆ
เฮ้ยดีๆ
ข้าวเหนียวติดขนตา
<laughs> กินกินที่ท่าไหน
คือก็เป็นอย่างนั้น <laughs> คือไม่มีเลยขนาดเป็นนางขี้กลัวนะยังไม่เจอผีเลยแล้วนอนหลับสบายมาก
อ๋อโอเค โอเคโอเค อ่า เออเงินล่ะ การทำบ้านเนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่แล้วแหละมันบาน
มันบานมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมแล้วมันบานปลายไปแค่ไหนเราตั้งงบไว้เท่าไหร่มันข้ามไปเท่าไหร่
คือตั้งงบไว้ 2,500 <laughs> คือเอาไม่อยากให้เยอะกว่านั้น
ทำอะไรวะ
ก็คือขี้เหนียวไงเข้าใจปะคืออยากแบบ
อ่าอ่า
คืออยากให้มันไม่เกินไปอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วพอช่างเขาบอกว่าอ๋อเฉพาะแค่สิ่งที่คุณปิงปองต้องการเนี่ยเฉพาะแค่ทุบเฉยๆอ่ะ
อืม อ่า
ก็เป็นหลักแสนแล้ว
ใช่
เราก็นั่งคิดเนาะอู้ทำไงให้ได้แสนกว่าบาทว่าทำยังไงวะสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทุบมากกว่านั้นอ๋อเดี๋ยวค่อยทำปีหน้าก็ได้
อืม อ๋อถ้ามีการพับ plan พับโปรเจกต์บางส่วน
พับโปรเจกต์เราก็พับโปรเจกต์บางส่วน
อืม
แล้วก็ทำในส่วนที่มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันตะขิดตะขวงใจกับฟังก์ชันของเราที่ต้องการจะใช้ก็เลยลด
อ่าฮะ
cost ลงมามากๆ
ระดับความบานอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าให้1 ถึง 5เป็นสเกลเลยอะ
คนอาจจะคิดว่าบาน
อ่า
แต่เนี่ย บานปะวะ
อ่ะ1 ถึง 5ให้เท่าไหร่5คือบานปลายที่สุด1คือถือว่าโอเคดีมากยอดเยี่ยม
ไม่บานอะ
งั้น1ไหม เฮ้ยอะไรวะ
-5 คือไม่บานเลยเว้ย
หรอ
วีบ้านฉันไม่บานเลยเพราะว่าฉันน่ะเน้นว่าเงินทั้งหมดอ่ะฉันเอามาไว้ว้าวตรงข้างล่าง
อ่ะ อ่าโอเค
ส่วนข้างบนเนี่ยคืออยู่แบบถูกลุกถูกกังมากอ่ะ
โอเคโอเค
แต่ถ้ามันบานมันบานจากอะไรรู้ไหม
จากอะไร
บานจากความเชื่อ
ฮะ
<laughs> บานจากความเชื่อ
ยังไงอ่ะ
เมื่อเราไปเสพ
อ่า
เขาเรียกว่า
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
ต่างๆ อืม
แล้วฉันก็ไปเจอฮวงจุ้ยที่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ย มันอยู่ในห้องนอนร่วมกันไม่ได้แปลว่าถ้าเรามีเตียงนอนยีวีห้องเธอเป็นอย่างนี้เปล่าเป็นเตียงนอนอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า ยังไง เออ
แล้วก็ถ้าเรามีห้องน้ำที่สามารถเดินจากเตียงไปได้เลย
เออ
ก็จะสามารถที่จะ
มันก็สะดวกไง
สะดวกไง
เออ
ซึ่งดีแล้ว
ก็ดีแล้วไง
คือดีมาก
เออแต่
อีตาฮวงจุ้ยที่ฉันไปเชื่อเนี่ย
เออ
ไม่ได้นะครับมันจะเป็นการที่จะปล่อยเชื้อความชื้นเข้ามาในห้อง
เฮ้ย อ๋อ
แล้วห้องก็จะทำให้เกิดความเชื้อราขึ้นสมองได้เลยได้แล้วต้องปิดอันนี้
อ๋อ อ่า
ตามตำราของหงส์และมังกรหรืออะไรเงี้ย
เออเออเออ
ฉันก็เลยปิดห้องน้ำตรงนั้น
เออ
แล้วทุกวันนี้ฉันทำไงรู้ป่ะ
ทำไง
ฉันปิดห้องน้ำแล้วฉันก็ไปเข้าข้างนอกซึ่งข้างนอกมีหน้าต่างแล้วข้างหลังบ้านอ่ะเป็นคอนโดแปลว่าทุกวันนี้เวลาฉันจะอาบน้ำอ่ะ
เออ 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 เออ
ฉันต้อง
<laughs>
ปิดอโบจะแมะแล้วดึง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 เพื่อว่ากลัวคนคอนโดอ่ะจะเห็นไหม
เออเออเออ เออ อ๋อเพราะว่าจากห้องนอนอ่ะเธอต้องใช้เวลาในการเดินไปที่ห้องน้ำนี้
เดินอ้อมลำบากมาก
โอ้ my god
แล้วฉันก็เคยว่าฮวงจุ้ยนี่คงดีสักพักหงกระแสบอกว่า
เออ
ไอคนที่ฉันดูอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วไปแล้ว
เออ
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วฉันบอก
<laughs> เรียบร้อย
ฉันเชื่อเลย
เออ
ทำไมไม่เชื่อตัวเองตั้งแต่แรกลำบากเลย
เดินอ้อมตั้งไกลเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย confirm ว่าไม่บานและมีการวางแผนที่ดีมากๆนะถ้าพูดว่าปิงปองเป็นคนประหยัดหรือเป็นคนขี้งก จะให้นิยามตัวเองยังไงระหว่างประหยัดกับขี้งก
ขี้เหนียว นี่ว่าขี้เหนียว
เหรอ
เพราะว่ามันเกิดจากกลัวเว้ย
อ่ะ
ประหยัดเนี่ยมันคือ คุณต้องรู้ว่าบางทีอ่ะคุณลงทุนไปเนี่ย
อืม อืม
แล้วมันจะดีในภายภาคหน้า
เออ
ฉันเป็น feel ว่าฉันซื้อกองแก๊งใช้ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ใช้ได้3 ครั้งเว้ยอ่ะแต่เราไม่รู้นี่แต่เราไม่ทราบนี่ว่าไอ้ของที่เราอยากจะซื้อมาที่มันมีคุณภาพเนี่ย
อืม เออ เออ
มันจะเข้ากับไลฟ์สไตล์เราไหมบางทีถ้าเราซื้อกองแกงมาแล้วอุ๊ยไลฟ์สไตล์นี้มันใช่ว่ะเราก็ค่อยไปซื้อของดีต่อก็ได้
เออ อาโอเคเออๆๆๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่ประหยัดไม่ใช่ขี้งกแต่เป็นคนขี้เหนียว
เข้าใจไหม ขี้เหนียวเลย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าสารตั้งต้นคือความกลัวความกังวลจะลำบากใช่ไหมเรื่องต่อไปบ้างพอเราเปลี่ยนจากที่อยู่อาศัยที่เราเคยอยู่เนาะออกมาอยู่ในบ้านแล้วไลฟ์สไตล์เธอเปลี่ยนไหมชีวิตเธอเปลี่ยนไหมความรู้สึกข้างในเธอเปลี่ยนไหมอะไรต่างๆเป็นไงบ้าง
ใช่ ความรู้สึกข้างในน่าจะเปลี่ยนเยอะสุด
อืม
พอเราไปอยู่กับแม่เราเห็นทุกการกวาดบ้านของเขามันมีความหมายอ่ะแกเก็ตป้าแบบว่าเวลากวาดบ้าน
อืม อืม เออ
แม่ก็กวาดบ้านอย่างรู้สึกว่าภาคภูมิอ่ะเขาแบบ
อืม
ทุกวันนี้ผ่านไปแบบหลายเดือนมากนะเขายังขัดเขายังถูฉันใส่ถุงเท้าอย่างเงี้ย
อืม เนาะ เออๆ
เข้าบ้านไม่ได้นะฉันลื่นแพทแน่อย่างเงี้ย
<chuckles> พื้นมันแบบ
เขาเหมือนมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาฝันไว้ฉันก็รู้สึกว่าทางใจฉันน่ะฟูขึ้นมากๆถึงแม้ว่าเงินในบัญชีของฉันที่ฉันจะซื้อไปอ่ะฉันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะอาด อืม อะฮะทีนี้ ครับ เดี๋ยวเธอก็หาใหม่ได้เธอคนเก่งเสมอ
วีขอบคุณนะ
คนดูทุกคนเขาก็รู้ว่าเธอเก่งเสมอ
ขอบคุณค่ะ
เบื้องหลังทุกบาททุกสตางค์ของพี่ปิงปองคืออะไร
การกลัวตาย <laughs> เบื้องหลังทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ถ้าฉันแบบว่ารู้สึกว่าฉันพอแล้วฉันก็คือแบบฉันก็นอนที่ทะเลแล้วฉันก็
อืม อืม
ซื้อปลาหมึกย่างมากินไปเรื่อยๆนึกออกปะ
เราก็จะไม่ขวนขวายนะ
ก็ไม่ได้ขวนขวายอะไรอ่ะแต่ก็รู้สึกว่าปัญหามันก็เป็นเขาเรียกว่า mission ในชีวิตที่อยากจะ เหมือนขีดฆ่าแล้วมันลุยได้ต่ออ่ะเข้าใจปะเหมื
อา
อนบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็อยากเกษียณเพื่อที่จะไปนั่งลอยๆปล่อยใจปล่อยใจฉันก็ไม่ใช่อีก
เออ อืม
ฉันก็รู้สึกว่าทุกบาททุกสตางค์มันมาได้เรื่อยๆมาเหอะแต่มันมาเพราะปัญหาใช่ไหมถ้ามันมาเพราะปัญหาเดี๋ยวปัญหามันมาใช่ป่ะ
เออ อืม อา อืม
ก็ทำมันไปแล้วก็ถ้าวันหนึ่งอ่ะถ้ามันได้ขีดฆ่ามันแล้วมันสะใจดีอะไรที่มันเกิดปัญหาแล้วมัน ได้ทำแล้วมันได้สะใจอย่างเงี้ยมันก็เลยแล้วมันได้เงินทองในทุกบาททุกสตางค์ด้วยมันก็เลย
เออเออ อืม
มันได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เหมือนเป็นเกมชีวิตจริงเนาะเหมือนเรามีภารกิจที่เราต้องทำอะเพื่อไปต่อในเลเวลต่อไปอะเออแล้วเราก็พิชิตมันไปทีละด่านทีละด่านแต่ว่ามันอยู่ในชีวิตจริงเพราะว่าเราแลกมาด้วยความเหนื่อยของเราแล้วได้เงินตอบแทนกลับมาเนาะเพื่อนๆคุณผู้ชมคุณผู้ดูคนไหนนะครับที่ฝันอยากสร้างบ้านเหมือนพี่ปิงปองแล้วคุณก็มีที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองแล้วอยากสร้างบ้านในฝันให้เป็นจริงธนาคารออมสินช่วยสร้างได้นะครับสินเชื่อบ้านออมสินช่วยสร้างอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรกเริ่มต้น 1.95% ต่อปีนอกจากนั้นออมสินเนี่ยเขายังสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สูงสุด 5,000 บาทด้วยใครสนใจดูรายละเอียดกันได้นะครับสอบถามที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าคลิกไปที่ gsb.or.th ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคมปีนี้เลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะพี่ปองนะแล้วก็ยินดีเรื่องบ้านอีกรอบหนึ่งด้วยเป็นกำลังใจให้กับเขาเรียกอะไรความสำเร็จใน step ต่อๆไปนะครับ
ขอบคุณนะวีนา
ปิงปอง ธงชัยบ้าแบรนด์เนมจริงหรือไม่
ฉันซื้อใบแรกแบรนด์เนม
จำราคาได้ปะ
16,000
หมวกใบหนึ่ง 16,000 เลยเหรอ
ฉันอยู่อย่างเงี้ย หมวกเลยว่า 16,000
อันนี้ซื้อในช็อปของแบรนด์เลยใช่ไหม
ในช็อปเลย หัวฉันอะเป็น XL ใช่ป่ะแต่หมวกเป็นไซส์
อืม
S เพราะฉะนั้นเวลาใส่อะเหมือนมงกุฎมอลลี่อะแบบใส่ปุ๊บหลุดปั๊บพอฉันกลับมาบ้านปุ๊บฉันบอกหมวกหายไปไหนวะ
เออ เออ
แม่เห็นหมวกไหมที่มันมีขนขนแม่บอกอ้าวคิดว่าผ้าคีริ้วก็เลยไปทิ้งแล้ว
อุ้ย
แม่เอาไปแม่
16,000
เอาหมวกไปทิ้ง